Ey. El rachetón.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่แยกสะพานหิน ตรงเนี้ยเป็นสะพานหินข้างหลังเรานี่นะฮะ ตรงไปเนี่ยกล้วยน้ำว้าอยู่ขวามือ ข้างหลังของเราก็คือร้านคัมภีร์ข้าวมันไก่ วันนี้มากินข้าวมันไก่กัน เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เราใช้เวลารอประมาณหนึ่งนะครับ เพราะตอนที่เรามาถึงนั้นเป็นเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบห้า เข้ามาถึงก็สั่งนั่นสั่งนี่ถามรายละเอียดถ่ายรูป แล้วก็สั่งอาหารแล้วนั่งรอ พบว่าร้านเขายังไม่ถึงเวลาเปิด เวลาเปิดของร้านของเขาก็คือห้าโมงเย็น แต่อย่างไรก็ตามทีน้องเจ้าคนที่ดูแลร้านและกับพนักงานเขาก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็เตรียมจัดการให้เราก่อนเวลา ก็ก็นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะบริการ เขาก็ทำดีที่สุดแล้วมาดูหน้าตาของสิ่งที่เราได้รับ นี่คือไก่รวม ไก่รวมประกอบด้วยไก่ทอด ไก่ไก่ต้ม ไก่ทอด แล้วก็หมูกรอบ จานนี้หนึ่งร้อยบาท ถัดมา นี่คือเกาเหลาเลือดหมู เกาเหลาเลือดหมู มีหมูสับ มีเครื่องใน ชามนี้ ถ้าทานที่ร้านราคา เก้า บาท ฟังให้ดีปกติแล้วราคา หกสิบ บาท ซื้อกลับบ้านซื้อไปทานที่อื่น หกสิบ บาท แต่ถ้าร้านที่ร้าน เก้า บาท จานนี้มาชามนี้มาพร้อมน้ำส้ม เดี๋ยวจะชิมให้ดู ส่วนไก่จานนี้มีน้ำจิ้มให้สามอย่าง อันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ที่มองเห็นนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ อันนี้ ฮะ มีไหมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว อันนี้เป็นน้ำจิ้มกระเทียมพริกสด และอันนี้เป็นน้ำส้ม เดี๋ยวจะชิมดูถึงจะรู้ มาชิมกันเลยครับ ผมจะชิมน้ำซุปของเกาเหลาก่อน เค็มๆหอมๆ เดี๋ยวไปชิมกันอีกทีหนึ่ง มาดูครับข้าว ข้าวมัน ตอนที่ก็เปิดหม้อกลิ่นหอมเลย อืม ข้าวมันโอเคนะ รสออกหวานๆเค็มๆ เค็มด้วยเกลือ หวานด้วยเนื้อซุป หอมใช้ได้ มาชิมกันนะ ผมจะชิมคำแรกด้วยไก่ต้ม น้ำจิ้มตัวกลาง ไก่นุ่มดี ไปกันได้ดีกับข้าวหอมๆแต่น้ำจิ้มตัวนี้ออกหวานๆไม่ออกอะไร คำต่อไป ผมเอาไก่อันเดิม เติมน้ำจิ้มเผ็ดๆลงไป อืม พอเติมน้ำจิ้มส้มๆเผ็ดๆตัวนี้ ชีวิตชีวาก็มา รสชาติก็เพิ่มขึ้นเข้าทางเลยครับ คุณชิมฮะ
ชิมชิม เป็นไก่ทอดนะคะ กินกับน้ำจิ้มอันนี้ดีกว่า
ตรงว่าสองอย่างผสมกันก็ดีแต่แต่แล้วแต่ชอบฮะ
อ่าเหรอคะ อ่าเอาผสมสองอย่างก็ได้ค่ะ อุ้ย ซุ่มซ่าม
คนสวยมักซุ่มซ่ามฮะ
ข้าวก็หอม
ข้าวโอเคเนาะ
หอม
ไก่เป็นไงฮะรู้สึกไหม
ไก่กรอบก็โอเคอยู่นะคะคุณลุงผสมน้ำจิ้มสองอย่าง
แต่ข้าวก็หอมนะ
ใช่ข้าวก็หอม
หมูกรอบฮะน้องผม
อ่ามีหมูกรอบด้วย หมูกรอบชิ้นใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใช้น้ำจิ้มนี่เลยใช่ไหมติดใจแล้ว
ใช่เอาผสมสองอย่าง
อืม
มันชิ้นโตขอตักหน่อยนะคะ อืม กรอบครับ
เอาเพิ่งทอดใหม่ๆครับผม
หนังกรอบมาก
ตะกี้เราเข้าไป ผมเห็นกันอยู่บนกระทะแล้วเราก็เป็นลูกค้าคนแรกของของวันวันนี้เลย อร่อยใช่ไหมฮะอ้าวเรามากินกัน
กินเกาเหลานะคะ เกาเหลามีหมูสับ
มา ซดเกาเหลาอีกสักรอบเพื่อความมั่นใจนะฮะ
ดูเกาเหลา
เกาเหลาชามละเก้าบาทขายขายทำไม ขายได้ยังไง
เขาน่าจะทำโปรโมชั่นแน่เลยเนาะ
ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้เก้าบาทนี้จะอยู่ถึงวันไหนนะ
ค่ะ
มากินเลือดหมูดูสิ กินน้ำส้มเลยน้ำส้มแบบเหลืองเลยพริกเหลือง เหลืองเลยเหลือง อืม น้ำส้มอร่อย ส่วนเลือดหมูข้าวหอมนะครับ ขยำด้วยตะไคร้แล้วต้มด้วยใบมะกรูดเลือดหมูหอมเลย ไม่รู้ว่ากติกาของเขานะ ชามละเก้าบาทเนี่ยสั่งได้กี่ชาม
อ่าใช่ แน่
แววแววมาไม่จำกัด เอาห้าสิบชาม
<laughs>
อร่อย เอาเรามาลุยกันกันน้องปุ๋ย หมูกรอบ กรอบชิ้นเบรบรา เราพูดตรงนี้ไหมคะได้ยินไหม ไม่กัดจ้า นินทาไม่ได้เลยไม่กล้าหูดี ผมยังกินไปไม่โดนหนังมันนะ โดนเนื้อมัน
อ่า คือลุงตัดตรงส่วนล่างไปใช่ไหม
ใช่ฮะ นุ่มฟูฮะ นุ่มฟูกรอบ ไม่แห้งไม่กระด้าง จุซซี่มาก จุซซี่ มาจิ้มหนังมัน น้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มนี้ ไม่มีใครสนใจอันนี้เลยเนาะ อืมอืม หนังกรอบนะ หนังกรอบโอเคเลย
ใช่ค่ะ
อร่อย หรือว่าโอเค เรากินไปข้าวสวยสามจาน เอ้ยข้าวมัน จริงๆแล้วสองจานครึ่งแหละเพราะผมคนเดียวจานหนึ่งกินเอาไม่อยู่ก็เลยกินจานครึ่ง ไก่รวมมีไก่ต้มไก่
ไก่สับ
ทอด หมูกรอบสามอย่าง ร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทข้าวสามจาน สี่สิบห้าบาทจานละสิบห้าบาท
แล้วก็เกาเหลา
เกาเหลา
เก้าบาท
เก้าบาท ขายแบบขายเอาสังคม ขายเอาชื่อเสียง เก้าบาทเก้าบาท รวมแล้วมือที่เราจ่ายไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท
เห็นไหม น้องโลกต้องมีน้องปุ๋มไว้เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดของลุง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทขอบคุณมากค่ะ มาวิเคราะห์กัน ไก่ต้มนุ่มหอมโอเค ได้มาตรฐานไก่ทอดกรอบแป้งบาง เน้นว่าแป้งบางนะครับเขาไม่ได้แบบแป้งหนาเกิดมาใช้ได้เลยทอดได้อร่อยหอมโอเคหมูกรอบหมูกรอบที่ดี หนังกรอบเนื้อทอดไม่แห้ง เนื้อแดงกรุเนื้อแดงเด้งดึง จูซี่ หมูกรอบผ่านมากเลยไก่สองไก่ผ่าน ส่วนไอ้เจ้า
เกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลาที่เราได้ เลือดหมู ได้ตับได้
หมูสับ
หมูสับหมูสับกับเออ มีม้ามด้วยใช่ไหม ม้ามหรือหรือเสิ่งจีสักอย่าง แน่นๆเหนียวๆ แต่ เจ้าพระคุณลุนช่องมันเก้าบาท แล้วก็สั่งได้ไม่อั้น นี่ถ้าเจ้าเล่ห์หน่อยนะ วันหลังมานั่งกินข้าวแล้วก็สั่งแต่ข้าวกับ
เกาเหลา
เกาเหลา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 มา กว่าจะเฉพาะเนื้อ เราจ่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทซึ่งเป็นราคาที่ถูก ประมาณหนึ่งเลย ที่ดึงให้ถูกมากๆก็คือไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเกาเหลานี่แหละ
เกาเหลานี่แหละ
แต่นะครับบ่ายวันอาทิตย์ที่สี่แยก สะพานหิน อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองร้านข้าวทีข้าวมันไก่ ตะกี้เรามาก่อนเวลานิดนึงแต่เขาก็เปิดให้เราขลุกขลักนิดนึงแต่เขาก็เต็มใจต้อนรับ เปิดตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงตีสองพวกเที่ยวกลางคืนพวกรองท้องก่อนเข้าบ้านหรือทำงานดึกแวะมาได้อยู่บ้านมึงหิวไม่รู้จะทำอะไร บึงรถมาได้นะครับหยุดวันไหนบ้าง
วันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวร้านนี้เปิดมาสองปีแล้วพี่แจ้วพี่แจ้วเป็นคนเป็นคนดูแลจัดการทั้งหมดเป็นผู้จัดการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็มีสาวๆช่วยกันเป็นทีมงาน ก็ใช้ได้ร้านนี้ว่างๆก็แวะมาอร่อยเลย ร้อนสักนิดนึงเพราะผมต้องการแสงสว่างเลยออกมานั่งข้างนอกไม่เอาพัดลม อังคารหน้าผมจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวไหนกดติดตามไว้นะครับ เราจะไม่คลาดสายตากันกว่าจะถึงวันนั้น วันนี้คงต้องจากลาบ๊ายบายครับ ติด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 